มัดรวมมาให้แล้วกับเมนูขนมใหม่ของ Starbucks บอกเลยว่าได้ลองแล้วติดใจแน่นอนอีสทุกเมนูเลย
คือหน้า
มาเริ่มจากเค้กกล้วยหอมก่อนเลย
mix
กับธัญพืชและ on top ด้วยกล้วยคาราเมลบอกเลยว่าหวานหอมมากเลยคือกล้วยเขาให้มาชิ้นโบมากมันก็ทาสรักเค้กกล้วยหอมอยู่แล้วแต่
ประเด็น ไอเรา
Starbucks เอามาทำคือทำถึงเกิน ส่วนเมนูนี้ก็พลาดไม่ได้เป็น wrap ไก่แฮมชีส เนื้อแป้งคือมันนัวและชีสและไข่คือให้มาจุกมาก ส่วนชีสเขามีความนัวถูกต้องมาก
เอา
ไปเลยสิบ สิบ สิบและเมนูใหม่เมนูนี้คือพลาดไม่ได้เลยคอนไข่ชีสคือให้มาล้นมาก
เบค ถ้ารักมัฟฟินนี่ต้องลองกรีดเลย
มีทั้งไข่ทั้งแฮมทั้งเบคอน แต่ว่าเป็นสูตร low carb นี่แหละนี่แหละมัฟฟินที่ฉัน
นี่
love ต่อมาเมนูนี้แหละคือ combo ความอร่อยขนมปังโชกุปังที่สอดไส้
เป็น
smoked bacon ส่วนชีสเขาก็เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงคือให้มาแบบจุกมากรักชีสใจละลายแน่นอนมีครีมพายมะพร้าวอัญชันเค้กวันแม่ตบท้ายด้วยน้ำกีวีสีทองผสมองุ่นขาวสดชื่นมาก firm เลยว่าเมนูใหม่นี้เขาไม่ทำให้ผิดหวังอีสกันได้เลยที่
ส่วน คน ยัง และ คอน ไปลอง
Starbucks ทุกสาขา